วิชาภาษาไทยชั้นป.1 ในวันนี้ เราจะมาเรียนกันในเรื่องสระเอะเปลี่ยนรูป เอ๊ะ สระเอะเปลี่ยนรูปจะเปลี่ยนไปอย่างไร เราลองไปทบทวนสระเอะแบบไม่เปลี่ยนรูปกันก่อนนะคะ อเอะเอะ อเอะเอะ ลอเอะเละ อเอะเทะ มอเอะเมะ วอเอะเวะ ไปนะคะ นักเรียนช่วยคุณครูจับคู่คำและรูปภาพหน่อยได้ไหมคะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ ตอเอะเตะ ขออาขา เตะขา ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ ใช่แล้วค่ะ คำที่นักเรียนได้อ่านอยู่ต่อไปนี้นะคะ เป็นคำที่ประสมสระเอะ แต่ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นสระเอะที่ไปผสมกับพยัญชนะต้น จึงไม่มีการเปลี่ยนรูปนั่นเองค่ะ เป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะ สระเอะ เดิมที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้านั้น เป็นสระเอะที่ไม่มีตัวสะกด สระเอะเป็นสระที่มีเสียงสั้นจึงออกเสียงแบบสั้นๆ แต่ ถ้าสระเอะมีตัวสะกดเพิ่มเติมเข้าไป รูปร่างหน้าตาของมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นดังนี้ค่ะ เรียกว่าสระเอะเปลี่ยนรูปนั่นเอง เปลี่ยนอะไรบ้าง เปลี่ยนสระอะที่เดิมอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้น จะเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คู้ทางด้านบนของพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆ สงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่ารูปร่างหน้าตาของคำคำนั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าสงสัยเราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากดอเด็กตัวสะกดกันก่อนนะคะ อ่านพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ ดอ เอะ ดอ เจ็ด ปอ เอะ ดอ เป็ด หอ เอะ ดอ เห็ด หอ เอะ ดอ เผ็ด ดอ เอะ ดอ เด็ด มอ เอะ ดอ เม็ด ชอ เอะ ดอ เช็ด ต่อไปนะคะ เราลองมาฝึกอ่านคำที่ประสมสระเอะและมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ กอ เอะ บอ เก็บ หอ เอะ บอ เห็บ ตอ เอะ บอ เจ็บ ลอ เอะ บอ เล็บ ยอ เอะ บอ เย็บ ต่อไปนะคะกอไก่เป็นตัวสะกดจะออกเสียงอย่างไร ลองไปฝึกอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ดอ เอะ กอ เด็ก ลอ เอะ กอ เล็ก นอหนูเป็นตัวสะกดจะออกเสียงอย่างไร เรามาลองอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ ยอ เอะ นอ เย็น อ เอะ นอ เป็น ซอ เอะ นอ เซ็น ขอ เอะ นอ เข็น หอ เอะ นอ เห็น มอม้าเป็นตัวสะกดนะคะนักเรียนจะออกเสียงแตกต่างจาก ตัวอื่นอย่างไร ไปลองฝึกอ่านกันเลยค่ะ คอ เอะ มอ เค็ม ตอ เอะ มอ เต็ม ลอ เอะ มอ เล็ม ขอ เอะ มอ เข็ม ต่อไปงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ลองฝึกอ่านกันเลยค่ะ ลอ เอะ งอ เล็ง ซอ เอะ งอ เซ็ง ตอ เอะ งอ เต็ง ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ วอแหวนนั่นเองค่ะ เรามาลองฝึกอ่านวอแหวนเป็นตัวสะกดกันนะคะ รอ เอะ วอ เร็ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการฝึกอ่านคำที่ประสมสระเอะและมีตัวสะกด หากเด็กๆยังออกเสียงไม่ชัดเจน หรือยังออกเสียงไม่ได้ อย่าลืมย้อนกลับไปทบทวนฝึกอ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ การฝึกอ่านย้ำทวนจะเป็นการช่วยให้นักเรียนได้ฝึกอ่านและอ่านหนังสือได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนนี้ คุณครูมีเกมข้อไหนเอ่ย มาให้นักเรียนช่วยคุณครูตอบคำถามนะคะ เราจะทดสอบความรู้ในการฝึกอ่านคำและเลือกคำตอบที่เหมาะสมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำในข้อใดประสมด้วยสระเอะ ตอบข้อ 1 หรือตอบข้อ 2 คะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 1 อเอะ นั่นเองค่ะ สระเอะมีตัวสะกดเปลี่ยนรูปไปเป็นอย่างไร ตอบข้อที่ 1 หรือข้อที่ 2 คะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 นั่นเองค่ะ สระเอะมีตัวสะกดจะเปลี่ยนสระอะที่อยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นไปเป็นไม้ไต่คู้ที่อยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ ข้อใดคือสระเอะเปลี่ยนรูป ตอบข้อที่ 1 ค่ะ อเอะมอเต็ม ส่วน สระเอ ตอเต่า มอม้า และไม้โท ไม่เป็นสระเอะเปลี่ยนรูปนะคะ คำว่าเป็ดคือข้อที่ 1 หรือข้อที่ 2 คะ คำตอบก็คือข้อที่ 2 ค่ะ อเอะดอเป็ด ข้อไหนคะที่อ่านออกเสียงว่าเห็ด ถูกต้องค่ะ หอเอะดอเห็ด ข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อไหนที่อ่านออกเสียงว่าเย็บ เย็บผ้า ตอบข้อ 1 หรือข้อ 2 คะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 1 ค่ะ ยอเอะบอเย็บ เด็กคะ ข้อไหนที่อ่านออกเสียงว่าเด็ก เด็กเล็ก เด็กนักเรียน เด็กทารก ข้อไหนคะ ข้อที่ 2 นั่นเอง ดอเอะกอเด็กนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อไหนที่อ่านออกเสียงว่าเร็ว รวดเร็ว ขับรถ เร็ว ข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อที่ 2 รอเอะวอ เร็ว พยาบาล กำลังเข็นผู้ป่วย ข้อไหนอ่านออกเสียงว่าเข็นคะ ข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ ขอเอะนอ เข็น แล้วข้อนี้ล่ะคะ เข็มฉีดยา ข้อไหนอ่านออกเสียงว่าเข็มคะ ระหว่างข้อที่1คอเอะมอ หรือข้อที่2ขอเอะมอ ตอบข้อ 2นั่นเองค่ะ อ่านออกเสียงว่าขอเอะมอ เข็ม ส่วนข้อที่1อ่านออกเสียงว่าคอเอะมอ เข็ม เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วคำว่าเจ็บล่ะคะ ตอบข้อที่1หรือข้อที่2คะ ตอบข้อที่2นั่นเองตอเอะบอเจ็บนั่นเองค่ะ มานีกำลังเช็ดโต๊ะให้แม่ ข้อไหนอ่านออกเสียงว่าเช็ดคะ ระหว่างข้อที่1มีชอช้างเป็นพยัญชนะต้น หรือข้อที่2ซอโซ่เป็นพยัญชนะต้นคะ คำตอบก็คือข้อที่1ชอช้างเป็นพยัญชนะต้น อ่านออกเสียงว่าชอเอะดอ เช็ดนั่นเองค่ะ หนูตัวเล็กกว่าช้าง ข้อไหนอ่านออกเสียงว่าเล็กคะ ระหว่าง เล็กที่เป็นลอลิง หรือ เล็กที่เป็นรอเรือ เล็กอันไหนถูกต้องคะ คำตอบที่ถูกก็คือลอเอะกอเล็กที่เป็นลอลิงนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจบบทเรียนประจำวันนี้ เราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์ประจำวันนี้กันนะคะ คำศัพท์ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนอ่าน มาจากบัญชีคำศัพท์พื้นฐานของระดับชั้นป.1 นั่นเองค่ะ โดย อ่านว่า ดอโอยอโดย ตก อ่านว่า ตอโอกอตก ตน อ่านว่า ตอโอนอตน ต้น อ่านว่า ตอโอนอตน ตนไม้โท ต้น ต้ม อ่านว่า ตอโอมอตม ตมไม้โท ต้ม ตอก อ่านว่า ตออกอตอก ต้อง อ่านว่า ตอองอตอง ตองไม้โท ต้อง ตอน อ่านว่า ตออนอตอน ตอบ อ่านว่า ตออบอตอบ ต่อย อ่านว่า ตออยอตอย ตอยไม้เอก ต่อย ก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับบทเรียนประจำวันนี้ สุดท้ายนี้คุณครูอยากฝากให้นักเรียนทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนกันไป และอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูมอบหมายให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ